สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านดงแคนใหญ่นะครับบั้งที่ หนึ่ง เก่งเจริญครับ สามร้อยสิบห้า คะแนนเจ้าครับบั้งที่ สองสอไก่ลุงครับ สามร้อยสิบห้า คะแนนเจ้าครับบั้งที่ สาม เทพทับหลวง สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนเจ้าครับบั้งที่ สี่ ลูกเจ้าพ่อผู้ดิน สองร้อยห้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้าภูมินรินทร์สิงห์ฟังสาย สามร้อยหกสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ หก สารพัดช่างนะครับ สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนผ่านครับ บั้งที่ เจ็ด ทุเรียนทองนะครับ สามร้อยสามสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ แปด คุณลำไยสามร้อยห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เก้า เสียทา ร้อยแปดสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับผมบั้งไฟกะจาวสามบั้งรวด ตายบั้งหนึ่งผ่านสามบั้งรวด ตายสองบั้งรวดนะครับผมไผเข้าถือกับมานไปนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ